วานลงนี้
อืม
โอ้
เอาป่าบ้านบ่อนก็สิวานหน่อยวานเลยวานลงนี้
เออ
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 เราบอก
โอ้
โอ
พ่อจ้อย้ถึงว่า มันสิถือของแม่เชียงใหม่เชียงรายบ่หาหนึ่งเถอะ
อื
อืม
โอ
ม้
โง่ก็เป็นบ้าก็มาพันกันกับแหอยู่บ้าน
เออ
เออ
สองเกิดสองเกิดอยู่
เออ
จอก
เออคือกักคือกักอยู่ว่าดิ
คือกักคือกักห้าวกันมาไล่ทำทายงูว้ายสนอกเที่ยงกันช่วงลวงอยู่
เออ
โอ้
ติดแห
เออ
ว่า
บ้านนี้ก็เบิ้งให้ดีได้อเจ้าว่าซั่น
เออ
เออ
ไปคอยสิไปแล้วบัดนี้ เบิ้งให้ดีว่าซั่นนี่ละถึงพอตัวถึงวันเลขมันถืออยู่ในนี่แต่ว่าเฮาสิ
อืม
เอาโตมันถือถือแม่นแม่นๆลงให้พี่น้องเฮาได้บ่
อื
อืม
ม
กับสองเจ็ดกับหาหนึ่งครับ
อ่ะ
อืม
พิจารณาเบิ้งครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อตัวนั้น
อื ม อ่ะ
ก็เป็นบุญบารมีของในสิเกิดขึ้นในปีนี้ครับ เป็นงวดแรก
เออ
เป็นงวดแรกครับก็จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยนี่สิให้คน
อ่ะ
หาวคนหัวคนมีเงินใส่
อืม โอ
เออ
คนร้วยทั้งประเทศบ่
หรือว่าคนรวยทางนี้บ่เท่านั้น
อืม
ผู้ใดใจใหญ่ผู้นั้นรวยครับ
โอ้
คือกันกับพ่อใหญ่จ้อยครับ
อืม
อ่ะ
พ่อใหญ่จ้อยกันว่าซื้อซื้อรถครับ ซื้อหนักพร้อมครับ ซื้อหลายพร้อม
อืม
ว่าเฮากับเขาครับ
อ่ะ
อาจารย์ดิกๆครับ
เออ
การลงทุนเนาะพอเนาะ
แม่นครับการลงทุน
เสี่ยงโชคลงทุน อ่า
รวยก็รวยรถแล้วเนาะ
รวยกันรวย
เอ่อรวยก็รวย
เออ
ไปเลย
เอาคันผู้ใดเสียพ่อจ้อยเด้อ
อืม
ซุ่มไม่ห่างนั่งใหม่ครับ
แม่ห่างหน้ามาอีกแล้วพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้อง
เออ เอา อืม
ผู้ใดเสียพ่อใหญ่จ้อยครับ
อ่า
อืม
ไปทำพ่อใหญ่จ้อยครับ
อ่า
เออ
พ่อใหญ่จ้อยให้แค่สองคู่เท่านั้น
โอ
ในงวดงวดนี้
้
อ่า
ก็คือหาหนึ่ง
อ่า
อ่า
กับสองเจ็ด
อ่า
ซุปไม่ห้างนะไม้เนี่ย
แมนครับ
มานำพอจอยเลย
มาเลยครับ ผู้ใด
สิให้แข็งแข็งแม่นบ่
มีเงินมีครับครับมีเงินมีครับจ้า
สิให้ตัวใดก็แข็งแข็ง
ก็คือหาหนึ่งกับสองเจ็ดครับ
โอ้
ก็คือทีมเพิ่นบ่ได้แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่น
อืม
อืม
เห็นบ่งวดก่อนหวดวังหนึ่งครับ
อืม
อืม
ปลาหาตัวบ่มีปลาเพราะตัวครับ
เออ
อืม
เราว่าบ่มีอาจมันสิบ่มีปลาก็ได้
โอ้ปลาหา
อืม
เรา
ตัว
เอ่อเราตีสองห้าศูนย์โอ้ตีเราตีสองศูนย์เก้าครับ
โอ
อืม
งวด้ก่อนครับ
อืม
คนคนสองคนซึ่งสองคนกับพ่อจอย
อืม
เรามาผู้เดียวเนี่ย
เออ
เราก็เลยตี
อืม
คันแมนผู้นั่นนี่ก็เอาหัวขึ้นหัวลงก็ถึกเทิง
โอ้ยโป๊ะ
เออ
บนเทิงล่าง
เลยเนาะพอ
โอ้ยคักแล้ว
เพราะว่าพ่อจ้อยบอกว่าสิบเกตจะไปซื้อ
เออ
หนึ่งสิบเกตเขาเอามาคืนแล้ว มันบออกดอก
เออ
มันสิออกสิบเกตมันสิออกสิบแปดกับสิบหก
โอ
พ่อจ้อยบอก
้
บอก FC
อ่า
เออ
ผู้ถือหลายก็หลายครับผู้ถือ
เออ
อืม
ผู้ถือหลายหลายอีหลีครับพ่อจ้อยก็
อืม
คือยังบ่อยากเปิดเผยกับเจ้าจังซี่
เออแมน
ก็คือมาหาพ่อจ้อยตลอดจังซี่ล่ะผู้เพิ่นถือหลาย
อืม เออ
เอา
เออ
เอาไปลงทุนก็คือสองสองเจ็ดนี่เป็นพ่อจ้อยนี่ มักอยู่ในหัวใจของพ่อจ้อย
อืม
แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่งนี่เป็นของแม่เชียงใหม่เชียงราย
เออ
ค่ะ
ผู้ใดสิไปน้ำเพิ่นก็ไปครับ
เออ
อ่า
อ่า
มีสองชุดหนึ่งดอกพ่อ
อืม
สองสุดครับพอ
อ่าห้าวมันเบิดรถห้าวขึ้นมาทั้งน้ำแหรถ
อ่า เออ
แมนครับ
เออ
เป็นหยัง
มันสิเป็นบ้ามันสิออกหาสองอีกบ่
อ่า
เออ
มันคือติดกับแผลคักแท้
เออ
โอ้งูสองตัว
งูสองตัวมันก็บั้นกับแหคักแท
โอ
พันกับแห้เต
้ มันสิ
อืม
มาน้ำกันบ่สองหาหาสองนี่ว่าติ
อืม
เออ เป็นจะเงิดแต่ยังเอาเป็นจะเงิด
เออ
อืม
เบิ้งให้ดีนะพญายจ้อย
อืม
อ่า
เราบอกความนี้
เบิ่งให้ดีเต
อืม
เบิ้งให้ดีนะเจ้าคอยไปแล้วบาทนี่โอ้กูคือศูนย์แห้ง
อืม
กูคือศูนย์แห้งเด้อมึงบอกวันถือกู้แล้วครับถือเครื่องไม้แล้วหนีนี่เส้นหรอก
เออ
เออ
อ่า
เป็นดึงแกนเมียก็ย่างอ่อนหลอดอ่อนหลอดไปอะไร
โอ้
อืม
เบิ้งให้ดีแล้วบอก
อ่า
อืม
วานลงนี้
เออ
เราว่า
เออ
อืม
วานลงเนี่ย
อืม
อ่า
เราบอก
อื
มองนี่ละติพ่อมัน
ม
อ่า
ลงล่างบ่พ่อสี่ลงจังซั่น
จักแล้วมันก็สิ
เขาคือใส่สามตัวพุ่น
เออล่างเหลียว
ก็ตัดเอาเหลือเต
ตัดเอาตัวเนาะ
อ่า ก็คือเราบอกงวดก่อนเนาะงวดก่อนๆเราบอกเนาะนี่หูจักบ่นี่เจ้า
เออ อืมมันสี่ลงปิ้วถูนะหัวเนาะ
เออ
นี่
เออ
แล้วก็ซี่ลงใส่ขาอีก
นั่นแล้ว
เออบ่ได้แท้มันสีลงดิน
ว่า
อืมซี่ลงดิน
เออ
อันนี้ก็สี่ลงน้ำไปนี่
ซี่ลงล่าง ซี่ลงล่างสิวานลงเนี่ยว่า
อืม
อืม
วานลงนี่ว่า
อืม
เราบอก
เออ
ไว้มาคิดเบิ่งแล้วมันสิเขาของแม่เชียงใหม่เชียงรายบ่เพราะว่า บอกว่านแหลงน้ำไหม
อืม เออ
สี่มืออีกหนึ่งอีกอย่าง
โอ้
อ่า
สี่
เออเออ
เตี้ย
เออ
จังซั่นบ่พอ
เออว่านลงนี่
ว่าลงนี้
เออเหวัดลงนี่
อืมแหว่านลงนี่
โอ้มันสิบ่หาหนึ่งสิไปไสวะติ
เออ
โอ้
มันเสียบติดงูขึ้นมา
เอาตรงนี้เก็ตตรงนี้เก็ตนี่แหละพี่น้องสองสองเก็ตนี่เลย
เออ อ่า อ่า เอา
กู้สองตัว
อ่า
บ่สองสอง
ฟังเอา
มันทีมบ่ได้แล้วสองสองเกตน่ะ
เจ็ดกะ เออสองสองเจ็ดกะหาสองเจ็ดนี่
อืม
เอาก็
ละ
อืม
คนสองคนงูสองตัว
เอออืม
เนี่ยพ่อจ้อยเป็นผู้บ้านเหียเป็นผู้เห่าขึ้นมาเห็น
แต่ว่าเพิ่นหนีได้ทีหลัง
เออ
เพิ่นหนีได้สองคนอ่ะ
ธรรมดากัน
อืม
ไปก็เรื่อยว่าซั่น
เออนั่น
ไปไปเรื่อยเบิ่งเจ้าเบิ่งดีๆรถพ่อใหญ่จ้อยเจ้าเบิ่งดี
อ
อืม
ๆบาดที่เพิ่นที่นี้ครับ
ืม
อืม
เจ้าเบิ่งดี
อืมดีโลดดิ
อ่า
ๆนะแล้วก็บาดมาก็บอกเขาวานลงนี่ละ
เออ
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 เอาปลาบ่ทันบ่อนก็สิวานบ่วานวานลงนี่วานลงนี่
อืม
อ่ะวานลงหน้าว่างเฮาไปนั่งอยู่นั่นล่ะวานลงนี่วานลงนี่บอก
เออ เออ
บอกแล้วบอกอีกเอามันบ่ทันไปบ่อนน่ะบ่ทันบ่อนกับวานลงเลย
อืม
วานลงมิดจริงๆ
เออ
บ่มีพื้นบ่มีไฟอิหยังโหยไปลงไปห้าวลงไปห้าวว่าซั่นแล้วบอก
บ่มี เออบ่มีจดมีจัดยังว่าติ
อ่า
เออ
เออไล่ลงไปอย่างเดียว
พ่อใหญ่จ้อยก็ห้าวมาแม่มนี่น้ำคือหลายสิเนาะบาดนี้ซั่น
อ่า
เออ
ห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมางูสองตัวเฮี้ยงกันซองรองอยู่
เออ
แหประมาณคาคาว่าคาแขนนี่
โอ้แหกันได้หน่อย
อ่า
เอ่อแหใหญ่นี่แหละแต่ว่าห้าวขึ้นมาจาก
โอ
อืม
น้ำมันสิเห็นงูติดก่อน
้
โอ้ข้าวขึ้นมาเห็นเลย
เงาขึ้นมาแล้ว
เห็นงูเลย เห็นงูเฮี้ยงกันซองรองเลย
เออ
โอ
อ้า
้
งูก็บ่นตัวน้อยๆที่ตัวปตีน
โอ
โอ้้
เฮี้ยงกันซองรองอยู่บิดข้อบิดเขากับตาแหอยู่อิงติ่ง
อยู่แล้วบ้านนี้
เอออยู่อีกติ่งเนี่ยบัดนี้
เออ
เอาโลดพี่น้องเอ้ย
เอา
เออ
เอาเลย
อืม
คันผู้ใดสิเอาก็เอา
เออ
ผู้ใดเสียบ่ใช่จ้อยก็ต้องไปนำคันผู้ใดบ่เสียก็บ่ต้องไป
อ่า
เออ
ก็บ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆเบิ่งพ่อเป็นอันนั้นซื่อๆก็ได้
เออ
อ่าก็เป็นแนวทาง
เพื่อความบันเทิงอีกแล้ววะพ่อ
อันนี้ อ่าความฝันก็คือความฝัน
อืม
อันนี้คันพ่อใหญ่จ้อยฮู้จักพ่อใหญ่จ้อยก็สิขายหน้าซื้อคือว่า
โอ
อืม
เอาแม่มันรวยเลย
้
เออ
เออมันสิเป็นยังไงก็จังว่างวดแรกของในปีนี้ของพ่อจ้อยนี่ขั้น
อ่า
อ่ะ
เลขพ่อจ้อยเข้าในงวดนี้งวดหน้านำมันเลยพี่น้อง
อ่า
เออ
อืม
เออพ่อจ้อยบอกเลยว่างวดหน้านี่ฟาดเลย
โอ้
โอ้
ทะลุ
ขั้นเขางวดนี้งวดหน้าฟาดเลย
ฟ้ามุดเต็มไปเลยบ่พ่อ
เออ
อืมเฝ้าเอาเลย
อืม
เลขพ่อใหญ่จ้อยสิเขาเลี้ยงกันประมาณสี่งวดห้างวดครับ
โอ้
ขั้นเขางวดนี้ครับ
ครับผม
อาจารย์จะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
อืม
มันสิเก่งหรือบ่เก่ง
อืม
เก่งบ่เก่งก็อยู่กับยายแขวดำกับผัวครับ
อ่ะบาทนี่
อ่า
อืมยกยกบาทนี่อ่านี่
อ่า
เอาไปนะพ่อใหญ่จ้อยครับ
ละงวดนี่ละ อืม
อ่า
ไปแล้ว
สองเจ็ดกับหาหนึ่งพ่อใหญ่จ้อยให้ครับ
อืม อืม
อืม
สองเจ็ดกับหาหนึ่ง
อ่าโอ้เข่งเข่งพี่น้อง
อืม
อ่า
โตเข่งเข่ง
แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นตีเจ็ดหาหนึ่ง
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่จ้อยตีสองสองเจ็ด
อืม
อืม
อ๋อสองสองเจ็ดเออ
เอาเรียกเอาเรียกเอา
เออ
อืม
เรียกเอา
อ่า
ว่าไผสิมีบุญวาสนาหลาย
อ่า
อืม
สิเรียกถือตัวใด
เออ
อืม
แต่ว่าคัน FC ของพ่อจ้อยอีหลีนี่
อืม
อืมเอาเบิด
ม่วนเบิดครับ
โอ
เออเออ
ม้วนเบิด
ม่วนเบิดครับ
อ่าม้วนหางสินไปเลย
เออม่วนคือคันออกมาตัวนี้คือโปเลยครับ
เออ
อ่าโปเลย
อืม
อืม
จังซี่ล่ะระวังเด้อระวัง
อืม
ว่าพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยบอกแล้ว
อืม
กอดคำว่ากอดข้อเสากอดแบบไหน
อืม
เออ
อ่า
อย่าสิลืม FC ตัวย่งตัวจริงของพ่อจ้อยครับ
โอ้
อืม
ให้ร่ำร่ำรวยๆครับ
ตัวย่องตัวจริง
ให้ร่ำร่ำรวยๆให้เฮงๆครับ
อืม
เออ FC ตัวย่องตัวจริงก็ได้
แมนครับ เด้อขั้นกอดบ่เป็นพ่อจ้อยสิบอกครับ
โอ้
เออมามาให้พ่อก้อยกอดให้
ของพ่อจ้อยครับ
เออ
อ่า
กอดข้อเสานี่ของพ่อจ้อยนี่ก็คือสองแปด
อ่ะ
อืม
สองหกครับ
โอ
เออ้
กอดข้อเสาของพ่อจ้อยครับ
กอดข้อเสา
อ่า
อ่า
อืม
สองแปดสองหกที่พอ
แมนของแม่เชียงใหม่เชียงรายนี่ก็คือ
โอ้
สิบหกตัวเก่า
อ่า
โอ้
หาหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งครับ
เออเออ
ต้องเป็นแบบนั้นครับเพียขึ้นเพียลงหนึ่งมันสิบ่ได้ครับ
เออ เออ
ก็จังจะเบิ่งว่าเจ้ามือสิเอาเรียกมาคืนบ่จ้อย
สิขึ้นตัวไหนวะดิเออเออ
คืนก็สิคืนสองคู่ดิจ้อย
ขึ้นแล้วค่อยจังค่อยรัดไปบ่พ่อขึ้นตัวได้แล้วค่อยรัดไป
คือคืนรถคืนรถกันบ่อยากเก็บคิง คืน
สิเป็นน้ำมาที่หลังวะดิ
เออสิไปนำมาที่หลังคือวดบ่หันละ
เออ
เพราะว่าบ่จ้อยก็บ่อยากให้คืนดอกหนึ่งถ้ามันซื้อบ่ได้มันก็ยากจังซี่แหละ
ครับผม เออมันเสียทีไปหาซื้ออีกคือเก่า
ก็จังถ้าเบิ่งว่า
อืม
เลขนี่
อืม
สองเจ็ดกับห้าหนึ่งตัวใดสิเป็นตะออก
เออ
อ่าพ่อจ้อยว่าเป็นตะออกคือของแม่เชียงใหม่เชียงราย
โอ้
เพราะว่าหนึ่งเล่าสี่ลงลาง
เออ
สี่ลงในน้ำ
เออ
ครับ
น้ำก็เป็นหนึ่ง
เออ
แหก็เป็นหาคันบ่มีหยังติดขึ้นมา
เออ เออ
บ้านนี้มันเพิ่นมีงูติดขึ้นมาติดขึ้นมาสองตัว
เออเออ
เฮ้อสิเป็นหาสองบ่มียังไง
เออเป็นไปได้เนาะ
อืม
อืม
พ่อจ้อยกับบ่หนี้จากสองสองเจ็ดคือเก่าครับ
อ่าครับ
คนสองคน
อืม
งูสองตัวครับจักสิตีแบบเด้
เออ เออ
คันบ่ตีสองสองเจ็ดพอจ้อยนี่เป็นเจ็ดตลอดครับ
เออ เออแมนแมน
เป็นเจ็ดตลอดครับก็จังจะเบิ่งว่า
ครับ
ว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
เออ
จะพากันนั่งเว้าพื้นกันครับ นั่งตีเลขพ่อจ้อยนี่สิร่ำสิรวยครับ
เออ เออ
อย่าไปหาเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ครับ
เออ
เอาความฝันพ่อใหญ่จ้อยนี่ไปตี
อืม
เออ
อ่า
มองมันสิรวย
ไปเฮ็ดออกมามองมันสิรวยครับ
อืม
นี่ก็ไปนั่งเอิดอะไรแต่อยากครับ
เออเอา
เอาได้
ครับผม
อ่า
พ่อจ้อยก็สิให้โอวาทแม่ห้างนั่งใหม่
โอ
เออเอา
้
สำหรับไม่ห้างนั่งใหม่
ให้แม่ห้างนั่งใหม่นี่
ไม่ห้างน้อยวะ
แม่ห้างน้อยแม่ห้างใหญ่ซุ่มจนพุละจนฮอดเก้าสิบฮอดร้อยพุละ
เออ เออ
ผู้ใดพอห้างเด้อ
เออ
เออ เออ
เสียวแม่ห้างเสียวผู้ใดก็
ชุดผูกแขนพอใจ
เออ เออ
สุดนี่เป็นสุดผูกแขนอีหลีครับ
อ่า
เออ
เอาอีหลีตัวเพิ่นเว้าเองเนาะเพิ่นว่าเพิ่นพ่อแล้วเนาะ
อ่าอีหลีเนี่ยบ่แม่นเบ้าเรียนครับ
เออ
เออ
บ่แม่นเบ้า
เอา
เพิ่นว่า
เรียนครับ
ชุดผูก
เพิ่นพ่อ
สุดผูก
แขนครับ
คู่เหรอ
แขนครับ
ผมเออ
สุดนี่เป็นสุดผูกแขนครับ
อืม
บนว่าพ่อจ้อยเบ้าเรียนนี่ครับอีหลี
เออ
โอ
อ่าอีหลี
ค้รับผม
มันสิมีคู่แล้วเพิ่นว่ากับชุดผูกแขนตัวเนาะ
สองเจ็ดกับหาหนึ่งคันเลขพ่อใหญ่จ้อยออกบนสองเจ็ด
อืม
เออ
เลขแม่เชียงใหม่เชียงรายออกล่างล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ห้าหนึ่งกับสองเจ็ดครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่จะคอยมาผูกแขนพอใจน้ำกันพี่น้อง
เออเออ อ่า
ครับผม
โอ้เอาบ่ล่ะ
เออ
มีคู่เหรอ
โอ้คือเก่าล่ะ
เออ
เตี้ยจักแล้วย่านหูย่านวัดพญายไว้ยามาเด้อถือว่าอีกละ
เออ
ผมยะ
เออ
พอใจโม่เข้าใจกันแล้ว
เออ เออโอ้เข้าใจกันที่เรียบร้อยแล้วอืมชุดนี้ชุดสละโสดนะครับ
เฮาก็หาเงิน
สารสด
FC
เฮาก็หาเงินน้ำคนเนาะเฮาหาเงินน้ำคนเฮาบ่มีความเบาความจาความ.
เออ เออครับผม